ในบรรดารถ SUV ของค่ายดาวสามแฉกที่มีจำหน่ายอยู่ในบ้านเราเวลานี้ รถจากตระกูล GL Class ถือได้ว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดโดย Mercedes-Benz ได้ปรับพัฒนาจนมาถึงรุ่นที่ 3 ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายในปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อมาเป็น GLS โดยในบ้านเรามีขายอยู่เพียงรุ่นเดียว คือ GLS 350D 4MATIC AMG Premium ค่ะ ส่วนการออกแบบรูปทรงของกระจังหน้าไฟหน้า ไฟท้ายดูเฉียบคมขึ้น ทางด้านข้างตัวรถมีการปรับปรุง ในส่วนของเส้นสายใหม่หมด ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า สั่งงานได้ทั้งจากรีโมทกุญแจ และสวิตช์ภายในรถ การยกของขึ้นลงท้ายรถทำได้ง่ายและเบาแรง เพราะมีระบบช่วยปรับลดความสูงของตัวรถลง และขอบด้านล่างของฝาท้าย เปิดได้ต่ำจรดพื้นห้องโดยสารค่ะ ด้วยขนาดของฐานล้อที่ยาว 3.135 เมตร ทำให้ประตูข้างขนาดใหญ่ เปิดได้มุมกว้าง ช่วยให้การเข้าออกทำได้สะดวกสบาย นอกจากนี้ที่ใต้แนวประตูยังติดตั้งบันไดข้าง เพื่อก้าวขึ้นหรือลงได้อย่างปลอดภัย สำหรับการออกแบบห้องโดยสารตกแต่งทุกอย่าง ยังเน้นใช้วัสดุคุณภาพสูง และดูหรูหรา แต่แฝงไว้ด้วยประโยชน์ใช้สอยที่เพียบพร้อม แผงหน้าปัดล้ำสมัย ด้วยหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว ยาวต่อเนื่อง 2 จอ มีระบบสั่งงานด้วยเสียง Hey Mercedes ระบบการสื่อสารและความบันเทิงสุดล้ำเลยทีเดียวค่ะ เบาะนั่งทั้งหมด 7 ที่นั่ง หุ้มด้วยหนังแท้ โดยเบาะคู่หน้าปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบบันทึกความจำได้ 3 แบบ สำหรับเบาะนั่งหน้ามีขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกสบาย ช่วยลดความเมื่อยล้า เมื่อต้องขับรถเป็นระยะทางไกล ส่วนทัศนวิสัยโดยรอบ จากตำแหน่งของคนขับ ให้มุมมองที่ชัดเจนดี ส่วนขุมกำลังใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.0 ลิตร ในช่วงออกตัวทำได้อย่างว่องไวดีไม่มีอาการอืด ส่วนอัตราเร่งแซง แม้ตัวรถน้ำหนักมากถึง 2.4 ตัน บวกผู้โดยสาร 4 คน พร้อมสัมภาระอีกสัก 300 กิโลกรัม แต่ยังให้ความมั่นใจ และมีความปลอดภัยสูง ในการเร่งแซงทุกช่วงความเร็วค่ะ สำหรับการควบคุมรถแม้ว่า GLS มีขนาดตัวที่ใหญ่มาก ทำให้การกะระยะในทางแคบๆทำได้ค่อนข้างลำบาก แต่ด้วยพวงมาลัยที่ตอบสนองได้คล่องตัว และกล้องมองรอบตัว ก็ช่วยให้การควบคุมรถทำได้อย่างสบายๆค่ะสำหรับการขับในเส้นทางธุรกันดารมากๆ GLS ก็มีระบบขับขี่แบบออฟโรดมาให้เลือกใช้ได้หลายระบบ เพื่อให้ช่วยขับผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างปลอดภัย โดยรวมแม้ว่า GLS 350D 4MATIC AMG Premium จะมีสมรรถนะที่ดี และมีราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่ง แต่ด้วยฝูงม้าใต้ฝากระโปรงที่น้อยกว่ากันถึง 114 ตัว และราคาต่างกันแค่ 131,000 บาท ก็ดูจะเป็นปัญหาสำหรับ Mercedes-Benz มิใช่น้อยค่ะ